สวัสดียามบ่ายครับผมพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ มาชมพระเก่าๆสวยๆยอดนิยมกันนะครับ หลากหลายรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เช่นเดิมนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับ รายการแรกเป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับ เนื้อสวยงามมากๆครับ เนื้อเข้มจัดนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อน้ำตาลเข้มๆนะครับ พระสมเด็จจิตรลดาเก่าสวยสมบูรณ์ครับ เปิดให้ชมชัดๆนะครับ เป็นพระเก่ายอดนิยมนะครับ ยุคแรกๆนะครับ สวยงามนะครับ พระสมเด็จจิตรลดาบ้านๆครับ สวยงามสุดๆนะครับ เดิมๆนะครับ มีปิดทองด้านหลังครับ เนื้อเข้มนะครับ เก่าจัดนะครับ สมหรือชื่นชอบศรัทธาบารมีนะครับ พระสมเด็จจิตรลดายอดนิยมครับ เก่าสวยงดงามนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ พระสมเด็จจิตรลดายอดนิยมงดงามมากๆครับ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ แต่อยู่ในตลับเก่านะครับ สวยงามสุดๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพระผงสุพรรณนะครับ สุดยอดหายากครับ เนื้อเขียวนะครับ ลงรักปิดทองเก่า สุดยอดพระกุโบราณนะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีครับ พระผงสุพรรณเนื้อเขียว พบเจอได้ยากมากนะครับ เป็นพระเก่าโบราณนะครับ ขึ้นกุน้อยมากนะครับ เป็นพระชุดเบญจภาคียอดนิยมครับ เนื้อสวยๆเดิมๆนะครับ ลงรักปิดทองเก่าทั้งองค์นะครับ พระผงสุพรรณ สุดยอดความเก่าและสวยงามนะครับ หายากมากๆนะครับ ลงรักปิดทองเก่าเดิมๆจากในกุนะครับ หนึ่งในชุดสุดยอดพระชุดเบญจภาคีครับ พระผงสุพรรณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ พระชุดเบญจนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร เนื้อสวยงามเดิมๆนะครับ ขึ้นเงานะครับ พิมพ์มีกระหนกนะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ พิมพ์ลึกคมชัดครับ สุดยอดความเก่าและสวยครับ พระซุ้มกอ ยอดนิยมนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร ยังเห็นหน้าตานะครับ องค์พระลึกคมชัดนะครับ องค์ที่หนึ่งครับ มีเข้ามาสองรายการนะครับ บ่ายนี้นะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรองค์ที่สอง เนื้อที่สวยแห้งๆเก่าๆครับ องค์ที่สอง องค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับเนื้อละเอียดเดิมๆนะครับมีคราบความเก่าสวย พระซุ้มกอ เนื้อแห้งเดิมๆครับองค์ที่สอง สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับของดีของเด็ดบ่ายนี้นะครับพระซุ้มกอ มีแล้วไม่จนนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะครับอยู่ในตลับเก่านะครับ พระสมเด็จเนื้อที่สวยเก่าๆครับองค์ที่หนึ่งนะครับ พิมพ์ลึกคมชัด องค์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อเก่าสวยงดงามนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ได้เก่าได้เดิมนะครับพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งครับ อยู่ในตลับแบบนี้นะครับชื่นชอบก็ติดต่อเข้ามานะครับต่อไปก็เป็นองค์ที่สอง พระสมเด็จสวยๆเก่าๆองค์ที่สองครับ มีคราบความเก่าเดิมๆนะครับสวยงามนะครับพระสมเด็จเนื้อแห้งๆเก่าๆองค์ที่สองครับ มีคราบเก่าเดิมนะครับพระสมเด็จบ้านๆจบงานเหมาบ่ายนี้นะครับสดๆร้อนๆนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับ พระสมเด็จเก่าสวยครับองค์ที่สอง ต่อไปเป็นองค์ที่สามนะครับชื่นชอบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พิมพ์ลึกคมชัดองค์ที่สามครับ เนื้อสวยคมชัดนะครับองค์ที่สาม เนื้อแห้งสุดๆนะครับมาใหม่ๆเลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับ เนื้อสวยงดงามนะครับ ลำดับที่สามพระสมเด็จ ได้เก่าได้โบราณนะครับธรรมชาติครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สี่นะครับองค์นี้ผ่านการใช้นะครับเนื้อก็จะช้ำไปเยอะนะครับ ตกทอดกันมาหลายชั่วอายุคนนะครับพระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆเก่าๆองค์ที่สี่ครับมวลสารเยอะนะครับ ใช้ผ่านการใช้มามากนะครับจนเห็นมวลสาร ด้านในนะครับ ได้เก่าได้แห้งมีมวลสารกระจายอยู่ทั่วทั้งองค์นะครับ พระสมเด็จ องค์ที่สี่ครับ งดงามนะครับมวลสารเยอะมากนะครับลำดับที่สี่ ต่อไปก็เป็นองค์ที่ห้านะครับ พระสมเด็จเก่าๆสวยๆครับ มีพระทิพย์รองใต้ฐานนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆเก่าๆองค์ที่ห้า มาใหม่ๆนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ พระสมเด็จ บ้านๆนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับความเก่าความสวยนะครับ ลำดับที่ห้าครับ ต่อไปก็เป็นตะกรุดเก่าโบราณนะครับนานๆมาทีนะครับ ตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังครับเป็นเนื้อตะกั่วทุบนะครับ ลงยันอักขระเก่าเดิมนะครับ จะมีแกนกลางนะครับหรือ จะเรียกกันว่าหลอดนะครับแล้วก็ มีอั่วหัวท้ายนะครับเชื่อมเก่าไว้นะครับทั้งหัวและท้ายครับ ตะกรุดหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับจังหวัดพิจิตรเป็นอั่วทองเหลืองนะครับสุดยอดสายเหนียวครับ ตะกรุดดอกนี้มีรอยถักลวดเก่านะครับถักเชือกเก่านะครับมีรอยถักเชือกเก่าที่เห็นชัดเจนนะครับลายเชือกนะครับขาดไปหมดแล้วนะครับ ไขขึ้นนะครับ เป็นตะกรุดอายุเป็นร้อยปีนะครับหลวงพ่อพิษวัดขมังจังหวัดพิจิตรครับ ตัวตะกั่วนะครับเป็นตัวรอยตีนะครับตะกั่วตีนะครับแล้วก็มารีดนะครับลงยันอักขระเก่า ตะกรุดคู่ชีวิตครับสายเหนียวนะครับหลวงพ่อพิษวัดขมัง สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับไขขึ้นเต็มนะครับ อั่วทองเหลือง ทั้งสองด้านเลยนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับหลวงพ่อพิษวัดขมังจังหวัดพิจิตรครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาวัชนะสงครามนะครับ สร้างน้อยมากนะครับพิมพ์นี้นะครับเนื้อแดงนะครับ พระปิดตากุวัชนะสงครามกรุงเทพมหานครครับ ยุค สองพันสี่ร้อย กว่านะครับ เป็นพระเนื้อดินผสมผงนะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยม ฐานสูงครับ พระปิดตากุวัชนะสงครามกรุงเทพครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับเก่าๆสวยๆและหายากมากครับ ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับ พระปิดตาโบราณนะครับ กุวัชนะสงคราม สวยงามและคลาสสิกมากนะครับท่านใดชื่นชอบไม่ควรพลาดนะครับ ต่อกันด้วยเบี้ยแก้เก่าโบราณนะครับจังหวัดอ่างทองครับหลวงพ่อคำวัดโพปั้มจังหวัดอ่างทองนะครับ เก่าโบราณนะครับเบี้ยแก้ร้ายจากร้ายกลายเป็นดีนะครับมีลงจานอักขระเก่า สุดยอดหายากนะครับหลวงปู่คำวัดโพปั้ม ปรมาจารย์นะครับสายเบี้ยแก้ยอดนิยมอีกท่านหนึ่งนะครับ ให้ชมความเก่าของเนื้อโลหะนะครับเนื้อชินตะกั่วเก่านะครับ ข้างในหนักนะครับมีรอยจานนะครับ เห็นรอยจานเก่านะครับ หลายตัวด้วยนะครับ ตัวเนื้อที่หุ้มนะครับเริ่มเป็นสนิมแดงแล้วนะครับเก่าโบราณครับ มียันอักขระนะครับหลวงปู่คำวัดโพปั้ม พุทธคุณสุดยอดนะครับทั้งแคล้วคลาดคงกระพันและมหาอุดครับ โชคลาภก็สุดยอดนะครับ เบี้ยแก้โบราณครับหลวงปู่คำวัดโพปั้ม จังหวัดอ่างทองครับ ของเด็ดๆบ่ายนี้นะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิลันนะครับพิมพ์ยืนซุ้มครอบแก้วครับ เป็นเนื้อผงนะครับ แห้งๆเก่าๆและงดงามนะครับ พระปิลันวัดระฆัง โดยเฉพาะเนื้อขาวนะครับหายากนะครับ มีคราบเก่าเดิมนะครับ ซุ้มครอบแก้วครับ ต่อไปก็เป็นตะกรุดใบลานพิสมรนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับสุดยอดหายากนะครับ ดอกไม่โตนะครับหนึ่งนิ้วนะครับน้ำหนักเบาถักเชือกลงรักเก่า หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับ สมุทรสาครนะครับ ตะกรุดใบลานพิสมร สุดยอดหายากนะครับลักเต็มสวยแบบนี้นะครับ ยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ ตะกรุดใบลานพิสมรหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย ท่านทำเครื่องรางของขลังนะครับตั้งแต่ยุค สองพันสี่ร้อย ต้นๆนะครับ ถักเชือกลงรักโบราณนะครับเก่าและสวยครับ ลักโบราณนะครับ ตะกรุดใบลานพิสมรครับน้ำหนักเบานะครับ ต่อไปก็เป็นพระวัดพับนะครับตุ๊กตาเล็กนะครับ สวยงามสุดๆครับมาใหม่ๆนะครับพระผงวัดพับ มีรอยจีบนะครับด้านหลังนะครับน่าจะเป็นการกดพิมพ์นะครับ และหยิบออกจาก แม่พิมพ์นะครับ ตุ๊กตาเล็กนะครับกุวัดพับครับเนื้อหามวลสารสุดยอดนะครับความเก่า ได้เดิมๆนะครับ ตุ๊กตาเล็กวัดพับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆนานๆมาทีนะครับ ของที่เด็ดสวยๆยอดนิยมบ้านๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตายอดนิยมยามบ่ายนี้นะครับ หลวงพ่อภูนะครับวัดอินทร์นะครับกรุงเทพมหานครครับ เนื้อผงเก่าแห้งมากนะครับพระมีรอยลงรักน้ำเกี้ยงด้านหน้าครับ หลวงพ่อภูวัดอินทร์นะครับสุดยอดเกจิยุคเก่าครับ สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ มีรอยลงรักเก่านะครับด้านหน้าครับรักษาเนื้อพระนะครับ พระเนื้อผงโบราณครับ เมตตาค้าขายสุดยอดนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ องค์นี้เนื้อเก่าแห้งเป็นพิเศษนะครับซูมให้ดูชัดๆนะครับ เนื้อสุดยอดเลยนะครับตัวจริงนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อภูวัดอินทร์กรุงเทพครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าสวยยอดนิยม บ้านๆนะครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม